เทศบาลเมืองกระบี่จัดพิธีสักการะพระบรมราชานุสรณ์รัชกาลที่ห้า พิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองกระบี่ และพิธีขอขมาพระแม่คงคา เนื่องในวันลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เทศบาลเมืองกระบี่จัดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งในช่วงเช้า ถือเป็นธรรมเนียมการปฏิบัติต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี คือพิธีสักการะพระบรมราชานุสรณ์รัชกาลที่ห้าและพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองกระบี่ ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกระบี่ และบริเวณศาลหลักเมืองจังหวัดกระบี่ โดยมีนายพินิจบุญเลิศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยนายสิริชัยศรีเนียง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ นายกิรติศักดิ์ภูเก้าล้วน นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกระบี่ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองกระบี่ เจ้าหน้าที่ พนักงานเทศบาลเมืองกระบี่ ตัวแทนจากชุมชนต่างๆ เข้าร่วมในพิธี ประธานในพิธีจุดธูปเทียน กล่าวคำสักการะ ถวายเครื่องสักการะ พระบรมราชานุสรณ์ รัชกาลที่ห้า จากนั้น เวลา เก้านาฬิกา ร่วมทำพิธีสมโภชศาลหลักเมืองกระบี่หลังจากนั้นได้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพุทธ โดยนิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปจากวัดควนสบาย สวดพระพุทธมนต์ ถวายจตุปัจจัย กรวดน้ำ และอ่านคำขอขมาเจ้าแม่คงคาตามลำดับ ซึ่งเป็นการเสร็จสิ้นพิธีในช่วงเช้า
พระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติ
ตังตุมหัง ขิปโชติระโสยะ
ปัญจศีลานิยาจามะติสเนนะสะ
มี
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัม
ในภาคค่ำนายกิรติศักดิ์ภูเก้าล้วน นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนเทศบาลเมืองกระบี่ ร่วมลอยกระทง ณ บริเวณลานวัฒนธรรมลอยน้ำ หน้าเขื่อนเทศบาลเมืองกระบี่ และประกอบพิธีขอขมาพระแม่คงคา เนื่องในวันลอยกระทง เพื่อขอขมาต่อพระแม่คงคา ที่ใช้ในการอุปโภคบริโภค รวมถึงการทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำลำคลองอีกด้วย และหลังจากนั้นทางผู้บริหารของเทศบาลเมืองกระบี่ ได้ร่วมลอยกระทง เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ในอดีต เทศบาลเมืองกระบี่ เป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีหน้าที่ในการส่งเสริม และสืบทอดวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ ให้คงอยู่ต่อไป โดยในปีนี้ ทางเทศบาลได้กำหนดจัดงานลอยกระทง โดยใช้สถานที่บริเวณริมเขื่อน ถนนอุตรกิจ จนถึงสวนสาธารณะธารา เป็นจุดสำหรับลอยกระทง โดยเฉพาะลานวัฒนธรรมอันดามันลอยน้ำ มีประชาชนได้มาร่วมลอยกระทงอย่างเนืองแน่น โดยเทศบาลเมืองกระบี่ จัดเจ้าหน้าที่เทศกิจ อปพรของเทศบาล คอยอำนวยความสะดวก ดูแลความสงบเรียบร้อย พร้อมทั้งจัดระเบียบผู้มาร่วมลอยกระทง ให้ผู้ที่เข้าร่วมลอยกระทง ได้มีความสะดวกและปลอดภัย ทั้งนี้ยังได้รับความร่วมมือด้วยดีจากเจ้าหน้าที่จากกรมเจ้าท่า ตำรวจน้ำจังหวัดกระบี่ และเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.เมืองกระบี่ คอยดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยตลอดงาน โดยในปีนี้ พบว่าประชาชนที่มาลอยกระทง ได้นำกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งสะท้อนถึงจิตสำนึกรักต่อทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัดกระบี่ โดยเฉพาะป่าชายเลน หน้าเมืองกระบี่อีกด้วย